สวัสดีค่ะ นักเรียนมาพบกับคุณครูณชารัตน์เหมาะสมานในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการบอกและแสดงจำนวนนับ 21 ถึง 30 นะคะ แล้วก็การเขียนการอ่านตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือ แสดงจำนวนนับ 21 ถึง 30 ค่ะ เรามาทบทวนจำนวนนับ 10 ถึง 20 นะคะ นักเรียนดูมัดไม้นะ มีมัดไม้กี่สิบกับกี่หน่วยคะ กี่อันคะ มีเท่าไหร่คะ 1 มัดเท่ากับ1สิบกับอีกกี่หน่วยคะ 1 หน่วย 1 อันเนาะ กลายเป็น 11 ค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ มีมัดไม้กี่สิบกับกี่หน่วยคะ มีมัดไม้กี่สิบกับกี่หน่วย นักเรียนลองดูซิ มี1สิบ 2สิบ มีหน่วยไหม ไม่มีใช่ไหม เอาเรามาดูนะ มีมัดไม้2สิบกับอีก0หน่วย ก็แสดงว่า2สิบก็คือ20นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นแผ่นตารางนี้แสดงจำนวนเท่าใด นักเรียนดูแผ่นตารางนี้มันมีกี่ช่องลูก มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ แผ่นตารางนี้แสดงจำนวน 10 นะ ต่อไปค่ะ อันนี้มีเพิ่มขึ้นมา 2 แผ่นใช่ไหม แผ่นตารางนี้แสดงจำนวนเท่าไหร่คะ 1 10 2 10 ก็คือ 20 นั่นเอง ต่อไปค่ะ นักเรียนหาคำตอบได้อย่างไร นักเรียนดูซิ นักเรียนหาคำตอบจากแผ่นตารางนี้ได้อย่างไร ก็หาได้จาก การนับแผ่นตาราง 10 ได้ 2 แผ่นเป็น 20 นะคะ หรือยออียีไม่เอกยี่สออีบอ10นะ 20 เนาะ1 10 2 10 ก็ 20 นะคะ ต่อไปค่ะ เราสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือได้อย่างไร เอามาดูค่ะ ช่องแรกเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกค่ะ อันนี้คือเท่าไหร่คะ2 10 20 ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ตัวเลขฮินดูอาราบิก 20 ตัวเลขไทย แล้วก็ 20 ตัวหนังสือ ต่อไปค่ะ อันนี้นักเรียนดูจากรูปภาพนะคะ เป็นรูปขนมโดนัทนะคะ ใน1กล่องมีกี่ชิ้นคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10ชิ้นเนาะ1 10 2 10 แล้วก็อีก1ชิ้น1หน่วยใช่ไหม มีโดนัทกี่สิบคะ กับกี่หน่วยคะ มีโดนัทกี่สิบคะ1 10 2 10กับกี่หน่วยคะ คือ1หน่วย2 10กับ1นะคะ ก็20กับ1ก็กลายเป็น21นะคะยออียียีไม้เอกยี่สออีบอสิบอเอดอเอ็ด21นะคะ2 10กับ1หน่วยก็คือ21นะคะ ต่อไปเราสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือได้ดังนี้นะคะ นี่ค่ะ21ตัวเลขฮินดูอาราบิก21ตัวเลขไทย แล้วก็21ตัวหนังสือ ต่อไปค่ะ โดนัทเหมือนเดิม ดูนะ โดนัท มีโดนัทกี่สิบกับกี่หน่วยคะ อันนี้1 10อันนี้2 10ใช่ไหม2 10กับอีกกี่หน่วย1 2 3 4 5 6 7หน่วย2 10กับอีก7 2 10บวกกับ7ก็คือ27นะคะ27ยออียียีไม่เอกยี่สออีบอสิบซอเอดอเจ็ด27นะคะ เราสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือได้ดังนี้ค่ะ27ตัวเลขฮินดูอาราบิก27ตัวเลขไทย แล้วก็27ตัวหนังสือนะคะ คราวนี้เรามาดูแผ่นตารางทั้งหมดแสดงจำนวนเท่าใด แผ่นตารางทั้งหมดแสดงจำนวนเท่าใดก็คือมี1 10 2 10กับอีก4หน่วยใช่ไหมคะ ก็คือ24ยออียียีไม่เอกยี่สออีบอสิบสออีสี่สี่ไม่เอกสี่24นะคะ เราสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือได้ดังนี้นะคะ24นะลูกนะ24ฮินดูอาราบิก24ไทย แล้วก็24ตัวหนังสือนะคะ คราวนี้นักเรียนมาดูนะตารางแสดงจำนวนนะคะ อันนี้จำนวนนะ20กับอีก1หน่วย20กับ1ก็คือ21ตัวเลขฮินดูอาราบิก21ตัวเลขไทยและ21ตัวหนังสือนะคะ ต่อไปค่ะ20กับ2หน่วยก็คือ20กับ2ก็คือ22ตัวเลขฮินดูอาราบิก22ตัวเลขไทย แล้วก็22ตัวหนังสือ 20 กับ 3 หน่วยนะคะ ก็กลายเป็น 23 นะคะ 23 ฮินดูอาราบิก 23 ไทย แล้วก็ 23 ตัวหนังสือ ต่อไป 20 กับ 4 ก็กลายเป็น 24 นะคะ 24 ฮินดูอาราบิก 24 ไทย แล้วก็ 24 ตัวหนังสือ 20 กับ 5 ก็กลายเป็น 25 นะคะ 25 ฮินดูอาราบิก 25 ไทย 25 ตัวหนังสือ ต่อไปค่ะ 20 กับ 6 ก็กลายเป็น 26 ฮินดูอาราบิก 26 ไทย แล้วก็ 26 ตัวหนังสือนะคะ 20 กับ 7 ก็กลายเป็น 27 นะอันนี้ 27 ตัวเลขฮินดูอาราบิก 27 ตัวเลขไทย 27 ตัวหนังสือ ต่อไปนะคะ 20 กับ 8 กลายเป็น 28 นะคะ 28 ฮินดูอาราบิก 28 ไทย แล้วก็ 28 ตัวหนังสือ ต่อไปค่ะ 20 กับ 9 กลายเป็น 29 29 ตัวเลขฮินดูอาราบิก 29 ไทย แล้วก็ 29 ตัวหนังสือ 30 ค่ะ 30 กับ 0 ก็คือ 30 30 ฮินดูอาราบิก 30 ไทย แล้วก็ 30 ตัวหนังสือนะคะ จำนวน 21 ถึง 30 เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 1 เขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกก็คือ 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 อันนี้คือตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ ต่อมาเป็นตัวเลขไทยค่ะ 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 อันนี้เป็นตัวเลขไทยเนาะ ต่อมาค่ะ เป็นตัวหนังสือค่ะ อันนี้คือ 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 นะคะ สรุปนะคะจำนวนนับ 21 ถึง 30 เป็นจำนวนนับที่เพิ่มขึ้นทีละ 1 เขียนแสดงจำนวนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก 21 22 23 ไปเรื่อยๆจนถึง 30 แล้วก็ตัวเลขไทย 21 22 23 ไปเรื่อยๆจนถึง 30 ตัวหนังสือ 21 22 23 ไปเรื่อยๆ เป็นตัวหนังสือนะคะ แล้วเราเพิ่มขึ้นทีละ 1 ตามลำดับเนาะลูกนะจำนวนที่มากกว่า 10 และลงท้ายด้วย 1 จะออกเสียงว่า เอ็ดนะคะ เช่น 21 นะ คราวนี้เป็นใบงานค่ะ ให้นักเรียน เปิดในเล่มที่คุณครูให้ไปนะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ 1.3 หน้าตาเป็นแบบนี้นะ แบบฝึกหัดที่ 1.3 ข้อแรกก็คือให้โยงเส้นจับคู่ โยงเส้นจับคู่นักเรียนลองนับดูซิมีไอศกรีมทั้งหมดกี่อันนะคะ แถวบนมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 10 2 10 2 10 หรือ 20 20 กับอีก 2 หน่วยก็คือ 22 อันไหนคะคือ 22 นักเรียนต้องดูให้ดีนะ เขามีทั้งตัวเลขไทย ตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวหนังสือ อันไหนคือ 22 คะ นี่ค่ะ 22 ต่อไปข้อ 2 เป็นปลา มีปลาทั้งหมดกี่ตัว นักเรียนนับนะ ดูอันนี้ค่ะ อันนี้ดูเป็นแถวแบบนี้ดีกว่า นับเป็นแถวแบบนี้นะ 1 2 3 4 5 5 แถวนี้ก็ 5 5 บวก 5 เป็น 10 ใช่ไหมคะ10 บวกอีก 5 กลายเป็น 15 15 บวกอีก 5 กลายเป็น 20 20 บวกอีก 5 ก็กลายเป็น 25 25 บวกอีก 2 กลายเป็นเท่าไหร่คะ 25 ละ 26 27 นั่นเองนะคะ คราวนี้นักเรียนมาดูนะ ข้อที่ 3 เป็นรูปดอกไม้ค่ะ ดอกไม้แถวบนมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 10 2 10 30 อันไหนคะคือ 30 นี่ค่ะ 30 ต่อไปข้อ 4 นะคะ มีมัดไม้อยู่กี่สิบคะ2 10 กับอีกกี่แท่งกี่หน่วยคะ อีก 8 ก็คือ 28 นั่นเอง ต่อไปอันนี้นักเรียนมาดูแถวเป็นตั้งๆ อันนี้นะคะ อันนี้มีอยู่ 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 10 2 10 2 10 กับอีกกี่หน่วยคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 10 กับอีก 9 ก็คือ 29 นั่นเองนะคะต่อไปค่ะข้อ 2 ใหญ่นะคะ เปิดไปอีกหน้าหนึ่งนะ ข้อ 2 ใหญ่นะ วงล้อมรูปวงล้อมรอบรูปตามจำนวนที่กำหนดข้อที่ 1 23 ค่ะ ให้นักเรียนนับลูกมะเขือเทศ 23 ลูก แล้วก็ให้นักเรียนล้อมเลยค่ะ วงล้อมรอบรูปเลย นี่นะคะ 23 ต่อไปค่ะ ข้อ 2 25 ค่ะ วงล้อมรอบรูป นี่ค่ะ 25 ต่อไปค่ะ 24 นะคะ ข้อ 3 24 วงล้อมรอบรูป ต่อไป ข้อ 4 2 10กับ 6 หน่วย 2 10ก็คือ 20 20กับอีก 6 หน่วยก็คือ 26 ค่ะ วงล้อมรอบรูปนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ข้อที่ 3 เปิดไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ เขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวนตามที่กำหนดค่ะ อันนี้1 10ใช่ไหมลูก 1 แถวอันนี้มี1 10 2 10กับอีก 3 หน่วยก็คือ 23 ตัวเลขฮินดูอาราบิก 23 ตัวเลขไทย แล้วก็ 23 ตัวหนังสือค่ะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ1 10 2 10กับอีกกี่หน่วยคะ1 2 3 4 5 6กลายเป็น 26 นะคะ 26 ตัวเลขฮินดูอาราบิก 26 ตัวเลขไทย แล้วก็ 26 ตัวหนังสือนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายนะคะ1 10 2 10กับอีกกี่หน่วยคะ1 2 3 4 5 6 7 8ก็คือ2 10กับอีก8ก็คือ28นะคะ28ฮินดูอาราบิก28ไทย แล้วก็28ตัวหนังสือนะคะอ้าวสำหรับวันนี้นะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมเตรียมใบงานเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ